สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ทราบมาว่านะคะคุณตาเนี่ยเป็นคนคิดธีมงานนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
แล้วคุณตาเนี่ยมีที่มาของธีมงานครั้งนี้เนี่ยว่าอย่างไรบ้างคะ
สำหรับธีมงานนะคะก็ เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้นะคะ
อืมเหรอคะแล้วถ้าเราจะมางานนี้เนี่ยไม่ทราบว่าเราจะต้องแต่งกายยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับการแต่งกายนะคะก็เปิดอิสระเต็มที่เลยค่ะอยากแต่งยังไงก็แต่งมาเลยนะคะจะแต่งตาม season จะเป็นหนุ่มสาวสปอร์ตหนุ่มร็อกสาวพังก์แต่งแฟนตาซีหรือว่าวินเทจยังไงก็ได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ งั้นสุดท้ายนี้นะคะก็อยากให้คุณตาเนี่ยฝากอะไรกับผู้ชมที่จะมาร่วมในงานในครั้งนี้นะคะ
ค่ะก็อยากฝากถึงผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะคะก็อยากให้แต่งตัวกันมาเต็มที่นะคะพวกเรารอดูคุณอยู่ค่ะแล้วเจอกันค่ะ